เคยสังเกตไหม คนที่เสียงดังที่สุดในห้อง มักไม่ใช่คนที่ควบคุมเกมได้จริง แต่คนที่นั่งเงียบ ฟังทุกอย่าง ไม่รีบพูด ไม่รีบเถียง คนแบบนี้แหละที่น่ากลัวกว่าใครทั้งหมด เพราะเขาไม่เผาพลังไปกับคำพูด แต่เก็บทุกอย่างไว้คิด ไว้ดู ไว้เลือกจังหวะ และวันที่เขาขยับ เกมมักจบไปแล้วครึ่งหนึ่ง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่อง พลังของความนิ่ง พลังที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่คนที่เข้าใจใช้มันเปลี่ยนชีวิตจริงมาแล้ว ก่อนอื่น ผมขอพูดตรงๆ ความนิ่งไม่ได้แปลว่าอ่อน และความเงียบไม่ได้แปลว่าแพ้ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าถ้าไม่พูด ถ้าไม่แสดงออก คนจะมองว่าเราไม่มีตัวตน แต่โลกจริงมันกลับตรงข้าม คนที่พูดเยอะมักเผลอเปิดไพ่หมด แสดงอารมณ์หมด เผยจุดอ่อนโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่นิ่งคือคนที่ยังไม่ให้ใครอ่านออก ทำไมคนเงียบถึงน่ากลัว ลองนึกภาพง่ายๆ ในวงสนทนา มีคนหนึ่งพูดตลอด อธิบายทุกอย่าง แสดงความเห็นทุกประเด็น กับอีกคน นั่งฟัง พยักหน้า ถามแค่คำถามสั้นๆ คุณว่าใครรู้ข้อมูลมากกว่า ส่วนใหญ่ คนเงียบจะรู้มากกว่า เพราะเขาใช้เวลาฟัง ไม่ใช่แค่รอพูด และคนที่รู้มากมักได้เปรียบเสมอ
ความนิ่งคือการควบคุมอารมณ์ จุดแข็งที่สุดของคนเงียบไม่ใช่ความฉลาด แต่คือการไม่ให้อารมณ์นำ คนเสียงดังมักแพ้อารมณ์ตัวเอง โกรธก็พูด น้อยใจก็ระบาย ดีใจก็อวด แต่คนที่นิ่ง เขาเลือกได้ว่าจะตอบสนองยังไง เขาอาจโกรธ แต่ไม่จำเป็นต้องแสดง เขาอาจเจ็บ แต่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย และคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ มักควบคุมสถานการณ์ได้ด้วย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ผมอยากให้คุณลองสังเกต เวลาโดนใครพูดกระทบ พูดแรง หรือพยายามยั่วยุ ถ้าคุณเงียบ ไม่โต้ ไม่แก้ตัวทันที อะไรจะเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ อีกฝ่ายจะเริ่มพูดมากขึ้น เผลอพูดเกิน เผลอแสดงเจตนาจริง คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ฟัง แล้วคุณจะเห็นชัดว่าเขาคิดอะไร คนเงียบไม่ได้เป็นคนว่างเปล่า แต่เป็นคนที่คิดลึก เขาไม่เสียเวลาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เพราะเขาเลือกอธิบายเฉพาะกับคนที่ควรฟัง เขาไม่แข่งเสียง แต่แข่งผลลัพธ์ และผลลัพธ์มักพูดแทนเขาเอง
ความนิ่งกับอำนาจที่มองไม่เห็น คุณเคยรู้สึกไหม บางคนไม่ต้องพูดเยอะ แต่ทุกคนในห้องกลับฟังเขา ไม่ใช่เพราะตำแหน่ง แต่เพราะน้ำหนักของความนิ่ง ความนิ่งทำให้คำพูดแต่ละครั้งมีค่า คนที่พูดน้อย เมื่อพูด คนจะตั้งใจฟัง ต่างจากคนที่พูดตลอด สุดท้ายไม่มีใครจำว่าเขาพูดอะไร ใช้ความนิ่งในความสัมพันธ์ เรื่องนี้สำคัญมาก ในความรัก คนที่แพ้มักเป็นคนที่พูดมากกว่า อธิบายมากกว่า ง้อเกินไป กลัวเสียอีกฝ่ายมากเกินไป แต่คนที่นิ่ง ไม่ไล่ ไม่รั้ง ไม่อ้อนวอน กลับเป็นคนที่อีกฝ่ายเริ่มคิดถึง เริ่มกลัวเสีย เพราะความนิ่งสร้างช่องว่าง และช่องว่างทำให้คนคิด นิ่งอย่างมีสติ ไม่ใช่หนีปัญหา ขอพูดให้ชัด ความนิ่งที่ผมพูดไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การเก็บกด แต่มันคือการหยุดเพื่อเลือกการตอบสนองที่ดีที่สุด บางเรื่องไม่ต้องรีบตอบ บางคำถามไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย การไม่ตอบ บางครั้งคือคำตอบที่ทรงพลังที่สุด
วิธีฝึกความนิ่งเอาไปใช้ได้ทันที 1. หยุด 3 วินาทีก่อนพูด แค่หยุด คุณจะพูดน้อยลง แต่พูดดีขึ้น 2. ฟังให้จบก่อนคิดตอบ ไม่ต้องรีบแทรก ฟังจนอีกฝ่ายพูดหมด 3. ถามแทนการเถียง คำถามดีๆ ชนะการเถียงได้เสมอ 4. ไม่อธิบายเกินจำเป็น คนที่ควรเข้าใจ เขาจะเข้าใจเอง ความนิ่งกับเกมอำนาจที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว มีอย่างหนึ่งที่คนเสียงดังไม่ค่อยเข้าใจ อำนาจจริงไม่จำเป็นต้องแสดง คนที่พยายามพิสูจน์ว่าตัวเองเหนือกว่า มักเป็นคนที่กลัวจะเสียอำนาจ แต่คนที่นิ่งไม่ต้องพิสูจน์ เพราะเขาไม่รู้สึกว่าต้องชนะใคร และนั่นแหละ คืออำนาจที่แท้จริง ลองสังเกตในที่ทำงาน เวลามีปัญหา มีคนเถียงกันเสียงดัง โทษกันไปมา สุดท้าย คนที่ตัดสินใจจริง มักเป็นคนที่นั่งฟังเงียบๆ แล้วพูดแค่ประโยคเดียว ประโยคนั้นไม่ยาว ไม่สวย แต่ทำให้ทุกคนหยุดพูด เพราะน้ำหนักมันต่างกัน ทำไมความนิ่งถึงทำให้คนอื่นร้อน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเสมอ เวลามีคนพยายามยั่ว พยายามกด พยายามดึงอารมณ์คุณ ถ้าคุณเงียบ ไม่โต้ ไม่แสดง เขาจะเริ่มกระวนกระวาย เพราะเขาอ่านคุณไม่ออก คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการควบคุมคนผ่านอารมณ์ ยิ่งอีกฝ่ายโกรธ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ แต่ถ้าคุณไม่ให้ เขาจะเริ่มเสียจังหวะ และคนที่เสียจังหวะ มักพูดพลาด
คนที่นิ่งมักรู้ว่าเกมไหนไม่ควรเล่น ไม่ใช่ทุกการโต้เถียงคือสนามที่ควรลง บางเกมต่อให้คุณชนะ คุณก็เสียเวลา เสียพลัง เสียใจ
คนที่นิ่งไม่ได้แพ้ แต่เขาเลือกไม่เล่น เขามองออกว่าอีกฝ่ายอยากได้อะไร อยากชนะ อยากเหนือ อยากเอาอารมณ์คุณ และเขาไม่ให้ เพราะเขารู้ว่าพลังชีวิตมีจำกัด ความนิ่งทำให้คุณเห็นตัวจริงของคน นี่คือผลลัพธ์ที่ชัดมาก ถ้าคุณนิ่งพอ คนรอบตัวจะเริ่มเผยตัวเองออกมา คนจริงจะเคารพคุณมากขึ้น คนที่หวังผลจะเริ่มอึดอัด คนที่เคยคุมคุณด้วยคำพูด จะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่อยู่ในมือเขาแล้ว ความนิ่งไม่ต้องพูดอะไร แต่ทำให้ความสัมพันธ์จัดระเบียบตัวเองใหม่ นิ่งในวันที่โดนเข้าใจผิด เรื่องนี้ยากแต่ทรงพลังมาก ไม่มีอะไรเจ็บเท่าการโดนเข้าใจผิด แล้วเราเลือกไม่อธิบาย แต่ผมอยากบอกตรงๆ ไม่ใช่ทุกความเข้าใจผิดควรแก้ บางคนเข้าใจคุณผิด เพราะเขาอยากเข้าใจแบบนั้น ต่อให้คุณอธิบาย เขาก็จะไม่ฟัง ความนิ่งจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ยอมเอาใจไปวางไว้ในมือคนผิด ความนิ่งกับการเติบโตภายใน ทุกครั้งที่คุณเลือกนิ่งแทนที่จะโต้ คุณกำลังฝึกใจตัวเอง ฝึกไม่ให้ใจถูกลากไปตามอารมณ์ ฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน ฝึกให้รู้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องตอบทุกอย่าง และใจที่ฝึกแบบนี้จะนิ่งขึ้น แข็งแรงขึ้น โดยไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ความนิ่งคือเกราะของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ มีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเสมอ คนที่ผ่านโลกมาเยอะ มักไม่ค่อยพูด ไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะรู้แล้วว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องควรเสียพลังไปตอบ ตอนที่เรายังใหม่ เราจะอยากอธิบาย อยากให้คนเข้าใจ อยากพิสูจน์ว่าเราถูก แต่พอผ่านอะไรมาเยอะขึ้น เราจะเริ่มเลือก เลือกว่าจะพูดกับใคร เลือกว่าจะนิ่งกับเรื่องไหน เลือกว่าจะเก็บแรงไว้ใช้ตอนไหน และนี่แหละคือความต่างระหว่างคนที่ยังต้องพิสูจน์ตัวเอง กับคนที่ไม่ต้องพิสูจน์แล้ว คนที่นิ่งมักรู้ว่าเกมไหนไม่ควรเล่น ไม่ใช่ทุกการโต้เถียงคือสนามที่ควรลง บางเกมต่อให้คุณชนะ คุณก็เสียเวลา เสียพลัง เสียใจ
คนที่นิ่งไม่ได้แพ้ แต่เขาเลือกไม่เล่น เขามองออกว่าอีกฝ่ายอยากได้อะไร อยากชนะ อยากเหนือ อยากเอาอารมณ์คุณ และเขาไม่ให้ เพราะเขารู้ว่าพลังชีวิตมีจำกัด ความนิ่งทำให้คุณเห็นตัวจริงของคน นี่คือผลลัพธ์ที่ชัดมาก ถ้าคุณนิ่งพอ คนรอบตัวจะเริ่มเผยตัวเองออกมา คนจริงจะเคารพคุณมากขึ้น คนที่หวังผลจะเริ่มอึดอัด คนที่เคยคุมคุณด้วยคำพูด จะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่อยู่ในมือเขาแล้ว ความนิ่งไม่ต้องพูดอะไร แต่ทำให้ความสัมพันธ์จัดระเบียบตัวเองใหม่ คนที่นิ่งไม่ได้มีขอบเขต แต่ขอบเขตชัดมาก หลายคนคิดว่าท่านนิ่ง คนจะรุกล้ำ ความจริงคือ คนที่นิ่งแบบมีสติ ขอบเขตชัดมาก เขาอาจไม่พูด แต่การกระทำชัด ไม่ยอมในสิ่งที่ไม่ควรยอม ไม่อธิบายในสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ลดคุณค่าเพื่อต่อรอง ใครอยู่ได้ก็อยู่ ใครอยู่ไม่ได้ ก็หลุดออกไปเอง ความนิ่งในวันที่คุณเริ่มเหนือกว่า มีช่วงหนึ่งในชีวิตที่คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ต้องพูดเยอะเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณถอย แต่เพราะคุณมองไกลขึ้น คนที่เริ่มเหนือ มักนิ่ง ไม่ใช่นิ่งเพราะกลัว แต่นิ่งเพราะ รู้ว่าการเคลื่อนไหวทุกครั้ง ควรมีความหมาย ฟังให้ดี ความนิ่งคือการเลือก ไม่ใช่การทน ขอเน้นตรงนี้ ความนิ่ง ไม่ใช่การฝืน ไม่ใช่การกด ไม่ใช่การอดทนจนพัง ถ้าข้างในคุณเดือด แต่คุณเงียบ นั่นไม่ใช่ความนิ่ง นั่นคือการสะสม ความนิ่งที่แท้ คือคุณเห็นอารมณ์ แต่ไม่ให้มันขับเคลื่อนคุณ วันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า การไม่พูดคือการรักษาพลัง การไม่ตอบคือการปกป้องใจ และการนิ่ง คือการยืนอยู่ในจุดที่ ไม่มีใครควบคุมคุณได้ง่าย ๆ คนที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนที่ชนะทุกคำเถียง แต่คือคนที่เลือกนิ่ง ในวันที่คนอื่นควบคุมตัวเองไม่ได้